เรื่องย่อละครเรื่องเงากามเทพ EP ที่ 12 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 โรมรับบทโดยมิกค์ ทองระย้า ได้ช่วยนภาที่รับบทโดยดารัณเศรษฐินิชมาจากความตาย นภาบอกว่ากุลชาติที่รับบทโดยกัปตันกันนทรและกมลทัตซึ่งรับบทโดยอานัส ฬาพานิชข่มขืนเธอ และเด็กในท้องก็คือลูกของกมลทัต หลังจากที่โรงงานไฟไหม้ กมลทัตพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินของบริษัทโรม โรมหมดหนทางจึงได้เอาโฉนดที่ดินของโรงงานมาค้ำประกันเงินกู้ แต่กมลทัตมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือโรมจะต้องยอมให้กุลชาติแต่งงานกับเทียนรับบทโดยกานต์ณัฐชา ทุกคนที่บ้านของโรมไม่พอใจที่โรมยกเทียนให้กับกมลทัตโดยเฉพาะลักษมนที่รับบทโดยพรเดอะบอสที่ถึงขั้นวางมวยแตกหักกับพี่ชาย แต่เทียนบอกว่ายินดีทำเพื่อนายหัวโรม ติดตามชมละครเรื่องเงากามเทพ ที่ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 จำกัด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:40 น.ทางช่อง 7HD กด 35 และสามารถรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW